Exclusive มากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องเรียนถามท่านคุณฐานัทก่อนนะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปี อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมาได้ยาวนานจนถึงวันนี้คะท่าน
ครับก็ผมคิดว่านะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่าเราเอาผู้บริโภคเป็นที่ตั้งนะครับเพราะว่าเราดำเนินธุรกิจอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าผู้บริโภคอยากได้อะไรเนี่ย เราก็ตอบสนองเต็มที่นะครับแล้วก็เรามีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคแล้วก็สังคมด้วยอันแรกเนี่ยก็คือว่าต่อผู้บริโภคยังไงก็คือว่าสินค้าเราเนี่ยเนื่องจากเราทำราคาที่ไม่ได้แพงทุกคนสามารถจับต้องได้แต่คุณภาพเราเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แพ้สินค้าของบริษัทไหนนะครับเพราะว่ายืนยันได้จากรางวัลที่เราได้มาทุกปีนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือว่า
นี่นะคะแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกน้องกลัฟมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Fun O Cookie ในปีนี้คะ
ครับก็นอกจากความหล่อของน้องกัฟแล้วเนี่ย
นี่
<laughs> จริงๆน้องกัฟเนี่ยสำหรับ
<laughs> ค่ะ
Jack and Jill หรือ URC เนี่ยก็ไม่ใช่น้องใหม่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ของ Roller Coaster มาก่อนนะครับแต่สิ่งที่เราเลือกน้องกัฟมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ Fun O ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดของเราเนี่ยเพราะว่าน้องกัฟเนี่ยก็เป็น คนที่ดูก็รู้นะครับสดใสร่าเริง
อื
นะครับมีความคิดในแง่บวกนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
ม ค่ะ
นะครับที่จะช่วยสื่อสารแล้วก็ character ของน้องกัฟเนี่ยต้องบอกว่าก็ใกล้เคียงกับ character ของแบรนด์ฟันโอของเรา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าน้องกัฟเนี่ยน่าจะสามารถเป็น brand ambassador ที่สื่อสารสิ่งที่เราต้องการแล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคของเราได้อย่างดีเลย
นี่นะคะเรียกได้ว่าตอบโจทย์
มากเลยครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ฐานะแล้วก็ทีมงานของ Jack ’n Jill ทุกๆคนมากๆเลยครับผมที่ได้ไว้วางใจให้ผมเนี่ยมาทำหน้าที่ในตรงนี้นะครับผมก็ ดีใจมากๆเพราะว่าฟันโอเนี่ยก็เป็นแบรนด์บิสกิตอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกันครับ
นี่นะคะถัดมาค่ะพูดถึงอีกหนึ่งหนุ่มกันบ้างค่ะคุณฐานัทคะ ทำไมถึงเลือกตัดสินใจเลือกณนนท์ค่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์ทิวลี่ค่ะ
ก็นอกจากความหล่อที่ไม่แพ้ <laughs> น้องกัฟเนี่ยนะครับ
หล่อเหมือนกันค่ะท่าน
<laughs> หล่อเหมือนกันหล่อเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าน้องณนนท์เนี่ยจริงๆเก่งหลายเรื่องนะครับแต่ว่าจุดเด่นของน้องณนนท์เนี่ยคือเรื่องดนตรีด้วยนะครับทั้งร้องแล้วก็เต้นนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
จริงๆเนี่ยแบรนด์ทิวลี่ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ขายดีที่สุดของเราอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเนี่ยนะครับเราก็ต้องการที่จะเลือก น้องณนนท์เพราะว่าน้องณนนท์เนี่ยก็มี character ที่คล้ายแบรนด์ของเราก็คือสนุกร่าเริงและที่สำคัญเนี่ยเราเชื่อว่าสิ่งที่น้องณนนท์เก่งอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของ music ต่างๆเรื่องของเต้นแล้วก็นั่นแล้วก็ร้องเพลงเนี่ยจะสามารถมาทำแคมเปญร่วมกับตัวทิวลี่เข้าถึงผู้บริโภคแล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการเช่นเดียวกันครับ
นี่นะคะณนนท์ได้ยินแบบนี้แล้ว <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะที่เราได้รับเลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
เกร็งสุดๆครับ
<laughs> น้องนั่งเกรงอยู่ ค่ะ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Jack ’n Jill ที่ไว้ใจผมให้มาเป็นทำหน้าที่ตรงนี้นะครับผมก็รู้สึกว่า อย่างผมเงี้ยก็กินทิวลี่ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยวันหนึ่งได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ก็รู้สึก
นี่
เหมือนสานฝันวัยเด็กครับผม
โอ้นะคะเราได้ลิ้มรสความอร่อยตั้งแต่วัยเด็กแล้ว
ครับผม
จนวันนี้ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยโอ้โหนะคะ
ครับ
<laughs> นี่คือความสุขเลยนะคะอะไรถึงแฟนๆสักนิดนึงค่ะเริ่มจากน้องกลัฟก่อนก็ได้ค่ะ
ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าก็ขอฝากแบรนด์ฟันโอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ ผมได้ยินมาว่าครบรอบ 30 ปี Jack and Jill เนี่ยทางฟันโอเขามีแคมเปญพิเศษกลับมาด้วยครับผมนั่นก็คือแคมเปญ1ซอง6ชิ้นครับมีใครคิดถึงบ้าง
นี่
มีใครทราบบ้างครับไม่น่ามี
มีไหมคะพี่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 เคยกินดิฉันรู้เนี่ยเจนนี้
ครับผม 1 ซอง 6ชิ้นนี่คือแบบเพิ่งกลับมานะครับผมก็เรียกได้ว่ากินกันให้แบบจุใจไปเลยนะครับผมแล้วก็
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ได้ยินว่ามี Mystery Box ด้วยใช่ไหมครับสำหรับพี่ๆก็ในนั้นนะครับผมก็จะมี Fun O Square Butter Caramel ด้วยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของทาง Fun O นะครับใครที่ยังไม่ได้ลองก็สามารถไปลองกันได้นะครับผมฝากไว้ด้วยครับ
นี่ นี่นะคะต้องไปลองกันเลยณนนท์บ้างค่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากแฟนๆนะครับฝากทิวลี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้พี่อาร์เขาพี่กราฟเขาอวดของไปแล้วของผมทิวลี่นะครับก็มีเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ นี่ เออ
เนื่องในโอกาส Jack and Jill นะครับครบรอบ 30 ปีนะครับทิวลี่ออกรสชาติใหม่ด้วยนะครับผมเป็นทิวลี่จัมโบ้ฟรุตตี้นะครับผมเป็นมีไส้ทำกับผลไม้นะครับผมมีทั้งช็อกโกแลตแล้วก็ส้มแล้วก็ช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่ด้วยครับผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับผมฝากด้วยครับ
ค่ะ นี่ โอ้ โห นี่นะคะก็เรียกได้ว่าน้องกลัฟแล้วก็น้องณนนท์เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็น2หนุ่มฮอตนะคะทั้ง2แบรนด์ความสุขความสนุกเกิดขึ้นแน่นอนนะคะต้องไปลองกันน้องเขาฝากขนาดนี้นะคะ
วันนี้นะครับ 30 ปีเราก็มาได้ไกลพอสมควรนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนคือเราก็คือ 10% ของตลาดในประเทศไทยเราเป็น อะไรนะคนที่ก็ใหญ่ที่สุดคนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับของตลาด คราวนี้เนี่ยเราก็ยังจะเป็นแต่ผมว่าเรายังเป็นแค่ เริ่มต้นนะครับ ปลายทางยังอีกยาวไกลนะครับ คราวนี้เนี่ยก็เราเนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนไทยนี่แหละนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
กับพรีเซนเตอร์ทั้งสองหนุ่มนะคะ น้องกลัฟและก็น้องณนนท์นั่นเอง นี่จะเป็น Mystery Box นะคะ Jack and Jill ครบรอบ 30 ปีนั่นเองนะคะ ข้างในก็จะมีความสนุก มากมายเลยทีเดียวค่ะ
1 2 3สักครู่นะครับอีกหนึ่งครั้งค่ะ1 2
พี่เก็บภาพนะคะเก็บภาพบรรยากาศไว้ด้วยนะคะ
เหนียวเล็บทั้งคู่เลย
นะคะ เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังได้ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะนะคะ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่สดใสจริงๆค่ะ สมกับชื่อแคมเปญชีวิตมันสนุกนั่นเองค่ะ ได้สองหนุ่มสุดฮอตมาเป็นพรีเซนเตอร์ของทั้งสองแบรนด์นะคะ ขออนุญาตเขาดาวน์นะคะ เราจะมาร่วมเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ดิฉันขออนุญาตให้สัญญาณนะคะ 5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ครบรอบ 30 ปี Jack and Jill นั่นเองค่ะ ชีวิตมันสนุกค่ะ ขออนุญาตให้สื่อมวลชนนะคะได้เก็บภาพด้วยนะคะ บรรยากาศการเฉลิมฉลองนะคะ แห่งความสุขนะคะสำหรับ Jack and Jill นั่นเองค่ะ ขออนุญาตกล้องด้านหลังด้วยนะคะ นี่นะคะ
เป็นจริงนั้นไม่ง่าย มีทั้งความสุข มีทั้งน้ำตา พวกเขาอาจจะลืมแต่ว่าฉันยังจดจำถึงจะเจ็บฉันจะเก็บมันมาผลักดันที่เดินมาตั้งไกลก็ยังไม่ใกล้นะเส้นทางยังอีกไกลและคงไม่ง่ายนะ ความทุกข์ทนก็คงผ่านปล่อย ใจ ให้ลืมทุกๆอย่างทางที่ไกลและยาว ไม่ว่ากี่คำถาม ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะนะคะเสียงเพราะๆจากพรีเซนเตอร์หนุ่มสุดหล่อของเรานะคะน้องกลัฟคณาวุฒิผ่านไปนะคะ อีกหนึ่งหนุ่มค่ะนะคะขอมอบเวทีนี้ให้กับ
เธอมีใครในใจบ้างไหมที่แล้วมาถ้าฉันไม่รู้ถ้าฉันไม่รู้มันก็อีกา
ฉันรู้ว่าเธอ
คงไม่ค่อยจะแน่ใจถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดูฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหม ถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรดีกว่าแค่มองตา Knock knock who is there?
ดูร่างกายมันอ่อนแรงแบบว่าหมดคำพูด Whenever you are around everything's all good and that's so cool แค่มีเธออยู่ใกล้ๆแล้วถ้าเธอไม่ว่าเราช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม It's gonna be alright ให้น้องได้กายอากาศถ้าเธอไม่มีใคร Give me a try ให้ฉันเข้าไปดู ฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหม
ถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามา
ทำอะไรดีกว่าแค่มองตา
แคมเปญอื่นกันต่อไปนะคะ ขอหนึ่งช็อตแรกก่อนนะคะทั้ง3ท่านนะคะ ให้พี่ๆได้รัวชัตเตอร์กันในช่วงนี้ค่ะ ขอกล้องหลังด้วยนะคะ ให้พี่ๆด้านหลังนะคะได้เก็บภาพด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆสื่อมวลชนมากัน คับคั่งเลยทีเดียวค่ะ ขออนุญาตนะคะ ให้เห็น Product ของเรานิดหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทั้งฟันโอและทิวลี่ค่ะอย่าลืมนะคะพี่ๆค่ะ ค่ะและขอเชิญคุณอัญชลีสิริอังคณากุลค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาดกลุ่มสินค้าเค้กขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะคะ เป็นทีมผู้บริหารนะคะที่มาร่วมเฉลิมฉลองกันในวันนี้นะคะกับวันครบรอบ 30 ปี Jack and Jill ค่ะชีวิตมันสนุกค่ะ ขออนุญาตกล้องหลักก่อนนะคะ นะคะ นี่เลยนะคะขอด้านหลังด้วยนะคะขอพี่ๆด้านหลังนะคะ โอเคหรือยังคะ เรียบร้อยนะคะขอบคุณมากนะคะขอบพระคุณทีมผู้บริหารทุกท่านนะคะขอบพระคุณ นะคะอีกหนึ่งท่านค่ะ หนึ่งหมายเลขนะคะใช่แล้วค่ะพร้อมแล้วกดเลยค่ะ